ดูดูดูมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขายึดฐานแล้วนะพร้อมยังกดฟื้อพอสองปุ๊บปล่อยไปเลย ตุ้มสามตัวตายหมดเลยโอเคดูดูดูบุ๊มโหดูอีกตัวดูอีกตัวคนที่แอบนะพันเลือดอยู่นะเดี๋ยวโดนระเบิดเราตุ้มตายหาหมดนะไม่เหลือเออลองลองเล่นดูสนุกดีพี่ยังสนุกเลยแบบพี่ถึงก็เล่นสามตาคิดดูพี่มายิงผมหน่อยพี่พี่พี่ครับพี่ เขาไม่มายิงผมเอาพี่ผมล้อเล่นอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวจุ๊บแป๊บนึงตายหาซะงั้นโอเคได้ระเบิดแล้ว กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผม วันนี้มีอะไรใหม่ๆหรอไม่มีใหม่ครับแต่พี่จะมาสอนโปรระเบิดอันนี้จริงก็ไม่ใช่โปรระเบิดหรอกคือคือว่า มันอัปเดต patch ใหม่ก็คือว่าพี่บอกว่าพี่จะมาสอนใช่ไหมพี่ก็มาสอนเป็นการ ปรับระเบิดมือครับสามารถดึงสลักและควบคุมเวลาในการระเบิดได้นะครับผม พี่จะสอนละเอียดเลยนะรับรองมันมากขอให้น้องดูให้จบคลิปว่าน้องจะรู้ว่ามันมากระเบิดที่พี่ใช้ก็คือ Big Bang Star นะครับผม แต่มันก็พี่เรียก Big Bang อะมันเป็นระเบิดอวกาศนะนะโอเคถ้าน้องพร้อมแล้วนะครับ พี่พูดเลยนะขอให้ดูจนจบนะครับรับรองมันมากพี่เล่นพี่ยังสนุกเลยคือแบบมันมันอ่ะฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวพี่จะสอนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งแต่กดกระดิ่งนะกระดิ่งมันบั๊กนะน้องกดให้หน่อยได้ไหมกดยกเลิกแล้วกดใหม่นะครับนี่ยิงหัวไว้ก่อนหมั่นไส้โอเคถ้าพร้อมนะครับทำตามนะครับบางคนไม่รู้ครับบางคนหยิบระเบิดขึ้นมาปาปาปาโอกาสที่จะได้ผลก็น้อยลงให้เราทำอย่างนี้ครับ ถือระเบิดขึ้นมาใช่ไหม กดปุ๊บรอเวลาแต่ถ้าเกิดมันเกินสองนี่รีบปล่อยไปเลยนะครับถ้าปล่อยช้ามันจะระเบิดกลางอากาศแล้วโดนเรา แบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับถือว่า พี่เพิ่งทำนะครับโอเคให้กดกดฟืบปล่อยไปเลยประมาณสองปล่อยไปเลยมันจะระเบิดตามตำแหน่งที่ลงถึงพื้นปุ๊บระเบิดเลยโอเคเราจะเล่นในโหมดยึดฐานนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว ขอให้ดูให้จบนะครับมันมากขนาดพี่ยังสนุกเลย คือพี่จะไม่ใช้ปืนนะครับพี่จะใช้ระเบิดทั้งเกมพี่จะเล่นทั้งหมดสาม turn นะครับผม คือว่า turn เดียวมันนานมันเร็วไปไงคือมันยึดฐานกันครบร้อยแต้มก็พอเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเราจะไม่ใช้ปืนเลยนะครับผมโอเควิ่งไปใช่ไหมเขายึดฐานแล้วนะ ฟืบกดฟืบพอถึงสองปุ๊บปล่อยปุ๊บ ระเบิดบึ้มโดนไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคอยดูคอยดูคอยดูฟืบปล่อย ไป เรียบร้อยตายเฉย โอเคดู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  บึ้มโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเป็นไงเป็นไง มันสนุกนะคือเราไม่ต้องใช้ปืนแล้วระเบิดมันแรงอะเกาะเกิดเอาไม่อยู่เดี๋ยวดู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 นะ ฟีด บึ้มโดนไปโดนสองตัวนะโดนสองตัวนะดูดูดูปึ๊บบึ้ม ตุ้มตายห่าอีกแล้วครับผมโอ้โหแล้วก็ยึดฐานสบายสบายครับผม ดูปึ๊บมานั่งยึดฐานมาแล้วมาแล้วปึ๊ บึ้มโดนโดนโดนแปดสิบสี่นะดูอีกทีนะ เขาน่าจะงงนะว่าทำไมเราไม่ใช้ปืนคือปล่อยพอถึงสองปล่อยเลยนะครับบึ้มเรียบร้อยตาย โอ้โหแบบโคตรมันอะ นี่อยู่ในรูบึ้มตายโอ้โหดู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 นะดูนะปุ๊บเอาไอ้นี่โดนเราถ้าถ้าเกิดแบบมันใกล้ๆจะครบสามนี่รีบปล่อยไปเลยดูดูดูบึ้มไงหนูแม่หนูเรียบร้อยสามร้อยสามสิบหก damage ยังไงก็ไม่รอดนะครับเกาะก็ไม่มีโอเคอีกตัวนึงแหมโดนโดนโดนดูดูดูนะดูนะ เออ เออเออเดี๋ยวข้าจะระเบิดมาเดี๋ยวต้องเอาระเบิดไปซ้ำหน้ามันนะครับก็คือว่า คือบางทีมันก็มีโอกาสพลาดนะให้เรากดระเบิดปุ๊บแล้วเรานั่งลงเลยนะเราก็ปาเลยนะดูดูดูเดี๋ยวดูนะพี่วิ่งไปนะดูเขาอยู่กันเป็นกลุ่มนะกดฟืบ บึ้ม ตุ้มตายหายไหมตายหายก็ดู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  ไม่รู้ไม่รู้ฟืบตุ้มคะแนนตอนนี้เราเป็นฝ่ายที่ตามนะครับเรากำลังตามอยู่นะครับ ปาระเบิดกันฟึบนั่งลงบุ๊บโอ้แปลงร่างด้วยแปลงร่างด้วยโอ้โหโอ้โห สนุกนะครับก็คือเหมือนที่พี่สอนนะครับก็คือว่าให้เรากดสลักก่อนนะครับกดสลักแล้วก็รอเวลาประมาณสองแล้วปาไปเลยนะครับนี่พี่ไม่เคยใช้ปืนเลยน้องถ้าพี่ใช้ปืนนะ น้องก็เห็นว่าพี่ถือปืนแต่พี่ไม่ถือพี่ถือระเบิดสิบลูกคือจบเลย บึ้ม ไม่ไม่โดนไม่โดนน้องอีกตาอีกตา อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอเคปาไป อ่ะตายเฉย <laughs> ดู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 เดี๋ยวนี้เอาเอากี่ตัวมากี่ตัวมากี่ตัว บึ้มตายยังไงก็ตายคือแบบ คือเอาง่ายๆคือถ้าเขาถ้าเขาไม่รู้เขาคิดว่าเราเป็นโปรระเบิดเดี๋ยวดูดูดูวิ่งมาแบบมึนๆจะฆ่ามึงกูจะฆ่าเรียบร้อยเข้าไม่ถึงตัวเราเดี๋ยวดูคนนี้นะตายซะ บึ้มอ้าวตายเฉย <laughs> เออ มันก็สนุกดีนะน้องลองไปเล่นๆกันครับโอเคได้แหละดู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 มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขายึดฐานแล้วนะพร้อมยังกดฟื้อพอสองปุ๊บปล่อยไปเลย ตุ้มสามตัวตายหมดเลยโอเคดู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 บึ้มโหดูอีกตัวดูอีกตัวไอคนนี้แอบนะพันเลือดอยู่นะเดี๋ยวโดนระเบิดเรา ตุ้มตายหาหมดนะไม่เหลือเออลองลองเล่นดูสนุกดีพี่ยังสนุกเลยแบบ พี่ถึงก็เล่นสามตาคิดดูเหอะแบบมันจริงๆมันมันมากอ่ะ เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนนะฟื้อปาระเบิดกันเสื้อชมพูน่าจะตาย ตุ้มโหไม่ตายด้วยอ่ะ แกแกแกบุ้ม อุ้ยรู้สึกว่าเขาใส่เกราะมานะแต่เพื่อนเราเก็บไปแอบแป๊บแอบแป๊บแอบแป๊บนี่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 คนนี้จี๊ดจี๊ด จี๊ดเหรอโอเคเดี๋ยวดูอีกตัวนี่เขาปาบอกกันเขารู้ว่าเรามานะฟุบแต่ก็ไม่น่ารอดอ่าล่ะระเบิดระเบิดอานุภาพมันแรงนะครับผมคือแบบทีเดียวคือตายหมดนะครับโอ้โหดูดูเดี๋ยวง้างกันปิ้ว บึ้ม <laughs> คือปืนไม่ต้องดูดิดูดิดูดิเราจะชนะอยู่แล้วเนี่ยฟี turn แรกเออ บึ้มตายครับโอ้โห ดูดูแปดสิบเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าชนะไหม โอเคชนะเฉยเลยโอเค turn แรกก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับผมดูดูดูเขาน่าจะแค้นนะเขาไล่ยิงแต่เรานะดูดิเราไม่เคยใช้ปืนเลยดูดิ เขาแค้นนะเขาแค้นดูดิเขายิงเขายิงแต่เราเราเล่นระเบิดตัวเดียวโอเคเดี๋ยวดูดิเราได้เท่าไหร่อันนี้เป็น turn ที่สองนะครับผม turn ที่สองคือตามใหม่นะครับพี่ใช้คำว่า turn นะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนหา โอเคเรายึดฐานก่อนนะ โอเคเรามีระเบิดอยู่สิบลูกเหมือนเดิมนะครับ ระเบิดทั้งเกมครับคอนเทนต์ของเราวันนี้มายังมายังเพื่อนมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเรานั่งก่อนนะโอเคโอเคโอเค มากันยังมากันยังให้ให้ได้แต้มก่อนนะดูแปดเก้าถ้าสี่คนมารวมกันก็แต้มจะขึ้นไวนะครับเพื่อนตายวอนะ โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเหมือนล่างล่างอวตารอะง้างก่อนมาเข้ามากันแล้ว ปะชอ บึ้ม ตายหาเฉยเลยกูโอเค <laughs> เราก็ต้องมีตายบ้างแหละครับเกมนี้ก็คือว่า คือมันยิงกันแบบยึดฐานมันก็ต้องตายไม่ใช่ว่าเราจะเทพแบบไม่ตายเดี๋ยวเราอ้อมไปก่อนนะอ้อมไปก่อนนะ ไม่เฮ้ยมีตัวมีตัว ตายสักแกถ้าเกิดเขาใส่เกราะมาจะลดหน่อยโอ้ยร้อยเก้าสามจะตายแล้วนะเพื่อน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 ช่วยหน่อยเพื่อนหน่อยอู้ปาระเบิดอ้าวตายก่อนอีกโอเค โอเคเดี๋ยวแปลงร่างอวตารนะครับดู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 สักก่อนยิงลูกซองลูกซองควง ปาไปครับระเบิดบึ้มโอ้โห โคตรมันแบบโอ้มันมากอะน้อง แบบพี่ยังชอบแบบสนุกมันสนุกก็คือว่าบางคนเขาคิดว่าแบบเราดูดิตายอีกแล้วคือบางคนคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช้ปืนแม่งเก่งจังวะแม่งโปรป่ะวะที่จริงไม่ใช่โปรนะครับเป็นเป็นแบบว่า มันถอดสลักนะครับบางคนไม่รู้นะครับพี่ก็มาเล่นให้ดูมันสนุกจริงๆนะครับดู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 การระเบิดปาปุ้ม เห็นไหมตายดูเดี๋ยวมีคนแค้นนะดูดูดูปิ้ว โดนไม่โดนโดนเจ็ดสิบสองนะปึ๊บปิ้ว ปาไประเบิดตุ้มโหโดนหลายตัวนะแต่ไม่ตายนะนะ อืม ยังไงยังไงต่อมากันไหม อ่าไอไอเสื้อขาวบึ้มเรียบร้อยครับโอ้โหตายอีกแล้ว โอ้สนุกอ่ะสนุกอ่ะโอ้ยห้าเก้าแล้วสงสัยเธอนี้จะจบเร็วนะ ดูนะดูนะมาแล้วคนได้ใช้ระเบิดเหมือนพี่ไว้แต่ไม่ได้กดสลักไว้เฮ้ยกดสลักเหมือนกันวะ ร้อยยี่สิบเก้าเอ้ยแก โอ้โหมันใช้ปืนยิงอะโกงอ่ะโอ้โหไหนบอกระเบิดเหมือนกันไงเดี๋ยวซื้อระเบิดก่อนนะ ระเบิดไปปาหน้ามันก่อนนะโอเคดิแปดสิบเก้า เก้าเก้าแล้วก็ชนะดิครับอย่างนี้โอเค turn ที่สองน่าจะชนะนะครับ ชนะแบบขาดลอยเลยนะครับร้อยแต้มต่อสามสิบสี่แต้มนะคุณดูดิดูดิน้องไปหัดเล่นลองไปลองเลยไม่ต้องหัดหรอกไปลองเล่นเลยครับ ยังไงพี่ก็ขอแค่ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ก่อนนะครับแล้วจะไม่พลาดแบบคลิปสนุกสนุกอย่างนี้นะครับผม โอเค turn ที่สามแล้วนะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ก่อนเลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปใหม่ๆ แล้วพี่จะบอกว่า การทำนู่นทำนี่อะไรใหม่ๆของ Free Fire สนุกแค่ไหนนะครับ โอเค ดูดูดูปาฟืบบึ้ม ฟืบนี่ก็ turn ที่สามแล้วก็ห้าสิบแต้มแล้วก็คือแบบเขาไม่มาเขายิงอย่างเดียวก็คือว่า มันน่าจะชนะแล้วล่ะ ก็คือพี่ก็สบายๆระเบิดพี่ก็หมดแล้ว พี่ก็จะยืนนิ่งๆ พี่ก็จะเล่าให้ฟังแล้วนะ หลักการอ๋อเพื่อน เออตายตายก็ได้ก็ดี ผมจะได้ไปเอาระเบิดใหม่ไม่ฆ่าผมละโอเคช่างมัน คือหลักการของมันคือ เวลาดึงสลักปุ๊บ ให้น้องๆนะครับ นั่งลงและเคลื่อนที่มันจะเร็วกว่าเดิน ถ้าเดินแบบดึงสลักปุ๊บ และเดินนะมันจะช้า ถ้าเกิดนั่งลงแล้วเดินอ่ะ มันจะเร็วครับ นี่ข้อดีของมันตรงนี้คือ พี่บอกเทคนิคนะ น้องง้างระเบิดปุ๊บ แล้วน้องก็นั่งลงแล้วก็เลือกเคลื่อนที่แล้วก็ปรับตำแหน่งไปหาศัตรูแล้วก็ปานะครับ มันจะโอเคแล้วมันจะ perfect มากเลย คือมันจะเล็งตำแหน่งคือทุกอย่าง everything ก็คือแบบว่า พอดีเหมาะเจาะ คือน้องก็หัดเล่นก่อนตาแรกตาสองตาสามก็สนุกดี เอาไปเล่นในโหมด rank ก็ได้เวลาแบบศัตรูอยู่บนป้อมอะไรเงี้ย ก็คือน้องก็ดึงกึกกึกปล่อยบึ้ม ยังไงก็ตายครับ โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับผม พี่ว่า turn นี้พี่ก็น่าชนะเดี๋ยวพี่ทำเป็นมึน พี่ไม่มีระเบิดพี่ก็ยืนให้เขายิงตายดีกว่า คือแบบอยากตายอ่ะ วิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปแล้ว อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหลพี่มายิงผมหน่อยพี่ พี่ พี่ครับ พี่ เขาไม่มายิงผม เอาพี่ผมล้อเล่นอ๋อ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 เดี๋ยวจุกแป๊บนึงตายหาซะงั้น โอเคได้ระเบิดนะ เก้าสิบเอ็ดแหละก็น่าชนะแหละเฮ้ยมันสนุกดีนะแบบว่า ไม่ต้องใช้ปืนนะระเบิดทั้งเกมก็มันก็เล่นได้นะครับ สมัยก่อนก็เล่นพี่เคยเห็น ซี ดี จี เล่นนะครับ แต่เขาเล่นในโหมดธรรมดานะครับ แต่โหมดนี้มันซื้อระเบิดเร็วดีไง พี่ไม่ต้องวิ่งหาเก็บไง ดูดิปาบึ้มระเบิดเลย โอเคเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ โอเคเก้าห้า เดี๋ยวพี่ไปเอาร่างอวตารก่อนนะ โอเค แล้วต่อไปพี่จะสอนการกระโดดหลังเพื่อนนะครับผม โอเคเก้าสามแล้วดูดูง้างปล่อยปิ้วเอ้ยอย่าเพิ่งยิงเราสิอ่ะตายห่าเฉย โอเคเก้าเก้าก็สนุกดีครับไปหาเล่นดูครับส่วนมากก็ตายเพราะระเบิดตัวเองแหละ <laughs> โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับ ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าโปรระเบิดครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe และไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับผม